กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่กับ Adventure เหมือนเดิม หรือชื่อใหม่ก็คือตูบน้อยๆนะครับ จ้างมาเตอะจ้างมาเตอะจ้างมาเตอะ อ่า นี่จะบอกข่าวดีครับ ก็คือผมกดตู้ใช่ไหมคุณผู้ชมตู้ฟรีอ่ะครั้งเดียวอ่ะคุณผู้ชม แล้วก็ได้ตัวใหม่เลยครับ ก็ไม่รู้อะครับ เนี่ยครับ ผมเปิดโชว์เลยครับ ได้ตัวใหม่โชว์เลยครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปเลยคุณผู้ชมโชคดีมากเลยเนี่ยได้ดูรูปเนี่ยโอ้โห รูปนี้ถ้าเกิดมันไม่ปลดล็อกตัวละครมันจะเป็นขาวดำนะ ถ้าเกิดปลดมาแล้วก็จะได้ไอคอนด้วยนะครับผมไอคอนทางด้านซ้ายผมเปลี่ยนจากน้องคาตาลิน่าเป็นตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว อ่า ผมจะมารีวิวให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ บอกกันเลยนะครับว่าตัวใหม่นะครับ ถ้า ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปปั้นนะครับไม่โหด <laughs> ไม่โหดเลยเดี๋ยวผมจะคอสตอมให้ดู แล้วตัวใหม่ไปล้วนๆนะครับแล้วก็เอาเสาไป แล้วก็เพิ่มระบบใหม่นะครับระบบดาวครับคุณผู้ชมสามารถปักดาวตัวละครที่เราคิดว่าจะปั้นหรือว่าคิดว่าจะใช้ได้นะคุณผู้ชมโคตรดีอันนี้ระบบใหม่นะคุณผู้ชม ใหม่แบบล่าสุดเลย ฟิลเตอร์นี่ครับ ปรับไงก็คือปุ๊บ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 เอาออกให้หมดปุ๊บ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  เอาออกติ๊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 กเอาออกให้หมดปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ เออออฟไปเลยแล้วก็ อ่า unit search สักครู่คุณผู้ชมนี่ฮะอ้าว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับคุณผู้ชม ขออภัยครับเอ้า what เอ่อ ออนไป เดี๋ยวมันไม่มีตัวให้ผมเลยวะเดี๋ยวนะ deck เอ็น เอ ไม่มี button lily เอามาละโอเค นี่นะฮะก็คือเราถ้าเราปรับใช่ไหม ปรับฟิลเตอร์อ่ะเป็นอ่า เป็นดาวนะครับมันก็จะขึ้นมาทางซ้ายนะ อ่าซึ่งเดี๋ยวผมเอาตัวใหม่ไปให้ดู ตัวใหม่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 อ้าวตัวใหม่นะวะ เออเอาเป็นว่า เดี๋ยวผม reset ก่อนเนี่ยอะไรวะ เฮ้ยแปลกเว้ย อ่าโอเคมาละ อ่ะ เอาตัวใหม่ไปตัวเดียวนะ ไม่รู้ไหวเปล่านะคุณผู้ชม คือมัน มันเป็นเหมือน support นะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ตัวละครที่จะมายืนหลักเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดู ซื้อไปเลย เนี่ยมันจะ buff ให้ตัวเองก็คือ buff เกาะ คืออ่าระยะโจมตีมัน ผมว่าไงดีอะคือแบบ มันไม่ค่อยดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูไหม คือเวลา ulti แล้วมันยืนจุ่มอยู่กับที่คุณผู้ชมมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะตัวเนี้ย อ่าไปละ เนี่ยดูดิปุ๊บ คือมันจะมีช่องโหว่ก็คือถ้าไม่มีตัวยืนล่างนะครับผมอาจจะโดนอะไรแบบรถถังฝั่งทนหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำร้ายได้เลยนะคุณผู้ชมมันเหมือนโหดนะแต่คือตัวอื่นมันมันมันโหดกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวด่านอื่นให้ดูดีกว่า อยากจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีต้องไปรีวิวที่ด่านสู้จริงคุณผู้ชม ไปหมวดช่วยตัวประกันแล้วกัน เดี๋ยวผมรีกันแป๊บนึง ตัวประกัน เดี๋ยวผมจะผมจะเปลี่ยน เอาน้องตัวใหม่มาแทนแบริสนะฮะเออรอบที่แล้วนะครับผมขอโทษนะครับผมว่าจะให้ดูรูปแบริสใช่ไหม นี่นะฮะ service part นี้ไปเลยนะครับ มา เดี๋ยวลองไปสู้จริงนะ ไหวเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมดูดิคุณผู้ชม มันระยะมัน โอ้โหโดนรถถัง เรียบร้อยแพ้ช็อตอีกต่างหากโอ้โหยับละ <laughs> ยับ ปาดตัว <laughs> คือมันไม่ดีอะ <laughs> เลือดมันก็น้อยนะคุณผู้ชมมันเป็น support นะถ้าอยากจะใช้ให้มันดีก็คืออ่าซื้อตัว unit ครบแล้วครับอันนี้เราใหม่ ซื้อ unit ไปเยอะแล้วก็ซื้อมาให้น้องมา buff อะได้ดี อเนกประสงค์มันใช้เหมือนกันนะคุณผู้ชม โอเค คือถ้าเราซื้อตัว unit เราแล้วอ่ะแล้วให้น้องมา buff ทีหลังอ่ะดีนะคุณผู้ชมคือมันจะ อเนก คือมันการใช้เราต้องใช้ให้มันถูกต้องนะครับ ถ้าใช้ผิดวิธีก็จะไม่เห็นประสิทธิภาพที่แท้จริงนะฮะ เดี๋ยวผมซื้อตัวอื่นมา buff ก่อน อ่ะนะปึ๊บปึ๊บ นี่กระโดดมาปึ๊บน้องมา buff ไหวปะเนาะ ขาดำเนี่ยต้อง เฮ้ย เรียบร้อยเกม โอ้โห มันมีฟาโรห์กัน แม่ เนี่ยครับ มันคือมันไม่ดีเลยอะคุณผู้ชม ไม่ต้องดีใจนะครับ ใครได้อะ ผมขอถอดได้ไหม ผมว่าแบริสยังโหดกว่า เอาตรงไหม แบริสมันโหดกว่านะ คือมันเหมือน buff ให้เพื่อนว่าแบบถึกขึ้น แล้วก็ อ่า ตีแรงขึ้นนิดหน่อยนะคุณผู้ชม แต่คือแบบ มันก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แถม buff มันก็อยู่ได้แค่สองสามวินะฮะ ซึ่งมัน ผมมองว่ามันยังไม่ดี อรรถประโยชน์มันยังไม่พอครับ ผมต้องปิดเกมมันก่อน ก่อนที่มันจะปิดเกมผม โอเค คือตัวใหม่นี่ผมมองว่ายังไม่ดีนะ แพทนี้มีตัวอะไรน่าปั้น ผมบอกกันนะคุณผู้ชม มันจะมีตัวหนึ่งนะครับ ที่มันต้านสายฟ้านะ แล้วก็ค่อนข้างจะดีอยู่ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม ถึงมันจะ ทำการต้านช็อตได้นะครับ แต่ว่า มันเวลา ulti มันจะถอยหลังครับผม มันเป็นไม่ใช่ตัวดันนะ มันเป็นตัวเหมือน ไปแท็กแล้วก็กลับมาคุณผู้ชม มันยังไม่ดีนะครับ แพทนี้ก็ไม่มีอะไรน่าปั้นนะคุณผู้ชม อ่า ก็เป็นไกด์ให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าแพทนี้ตัวอะไรดีตัวอะไรไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ ผมก็บอกไปในตัวนะ คือแพทนี้ก็ยังไม่ไม่น่าปั้นนะครับ ไม่มีตัวที่น่าปั้น มันจะมีน้องลูกบอล ลูกบอลม่วงๆ ลูกบอลเอเลี่ยน แล้วก็ มันจะมีลูกบอลเอเลี่ยนนะคุณผู้ชม แพทเนี้ย ลูกบอลเอเลี่ยนใช่ไหม แล้วก็ อ่า น้องตัวใหม่เมื่อกี้ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวสักครู่นะคุณผู้ชม ต้องใช้สมาธินิดนึงนะ โอ้ โดนว่ะ โอ้ โดนบุ๊บกัดอีก แย่ละ ต้องสายช็อตป่ะนะ ลวงหลัง อ่า โอเค คือแพทนี้นะครับผม มันมี เขาเรียกว่าอะไร มีลูกบอล มี ดากูนอยนะฮะ ดากูนอยนี่ผมยังไม่ได้ลองนะ อาจจะดีนะคุณผู้ชม แต่มันก็ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชม ดากูนอย แล้วก็มีนี่น้องตัวใหม่ น้องตัวใหม่นี่ไม่ดีเลย แล้วก็มี ตัวรถไอมันจะมีตัวลูกน้องนะผม มันเป็นอีเวนต์ใหม่นะ ก็คือมันยังไม่เข้า มันจะเข้ามาพรุ่งนี้นะคุณผู้ชม คือวันนี้มันยังไม่เข้า อ่า โอ้ย Tales of Gaia ไม่ไม่ไม่หนุกครับผมไปเล่นละ คือมันเหมือนแข่งกันเติมมากกว่าแล้ว คนเล่นเห็นแก่ตัวด้วยคุณผู้ชม อย่าไปเล่นเลยนะ คือผมไม่ได้ว่าเกมมันไม่ดีนะ เกมมันก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าให้มุมมองผมแล้วผมว่าเกมเก่าอย่าง ลาเพสเอ็ม อะไรอย่างงี้ยังดีกว่านะ สมัยก่อน คือ option ของเกมไม่ได้มีมากมาย แล้วก็เน้นเติมนะครับ แล้วคนก็เห็นแก่ตัวนะครับ คือไม่ on แค่ สามสี่ ชั่วโมงนี่ก็คือเขาเตะจากกิวนะคุณผู้ชม คือผมก็เข้าออกกิวนะแล้วผมแบบ เลิกเล่นเลยดีกว่า ไม่ไหวอะแบบมันเจอคนแบบนั้นนะ โอเค รู้สึกว่า patch เนี้ยคุณผู้ชมเขาปรับ เรื่องของโฆษณากลับมาละ แล้วก็เรื่องของ เอ ไอ นะครับ เรื่องของ เอ ไอ คือ เอ ไอ คุณผู้ชมเห็น patch ที่แล้วไหม patch ที่แล้วก็คือจะไม่ตึงขนาดนี้ แต่ patch นี้เห็นไหม คือ คือตึงมากอะ่ะ เนี่ย คือแบบมันตึงเปรี้ยเลยอะ่ะ คุณผู้ชม patch เนี้ย ผมบอกให้อ่ะ คือมันค่อนข้างจะตึงเลยอ่ะ คุณผู้ชม อ่า คือ patch นี้นะครับเขาปรับให้ เอ ไอ ในเกม อ่า Metal Slug Attack ฉลาดขึ้นนะฮะ ก็คือมันตอบโต้เราดีขึ้นนะครับ ก็คือซื้อ unit แทบจะ ทันทีเลยนะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ โหมดไอจำลองนะ โหมดนี่แหละ ไอไอโหมดเนี้ย ไอโหมดช่วยตัวประกันนี่แหละ มันปรับมานะ ทำให้ตึงขึ้นนะคุณผู้ชม ตัวละคร patch นี้มีอะไรโดดเด่นก็คงจะเป็นตัวฟรีนะครับผม ที่เป็นทหารนะ รอปั้นไว้เลยนะคุณผู้ชม ถ้าจะถ้าจะใครยังไม่มีตัวนะ ก็ปั้นไว้เลย แต่ถ้ามีตัวแล้วผมไม่แนะนำนะครับ ให้ปั้น นะครับ เพราะว่ามันมันมันตีตีอ่ะ แล้ว skill ulti มัน หนีอ่ะคุณผู้ชม มันทำให้ เสียจังหวะคุณผู้ชม คือมันแทนที่เราจะดันเขาใช่ไหม เป็นว่ามันจะโดนประชิดแล้วมันจะถอยออกมาเองอ่ะคุณผู้ชม คือมันก็ดันต่อไม่ได้ พอดันต่อไม่ได้แล้วเป็นยังไงทีนี้เนี่ยก็คือ ยับนะครับ อ่า ไปมา ใบมา รถเกาะมา โอเค ตายหามาแล้ว ไป โอ้ย มีโค้ดว่ะ ศัตรูมีโค้ด มีตัวโค้ด เรียบร้อย จะหนักละตาเนี้ย เพราะว่ามันมีหอย หอยทำช็อต โอเคนะ โดนน้ำระเบิดบ้านไปก่อน เดี๋ยวผมจะมาลอง test ดีด่านเนี้ย มันจะยังเหมือนเดิมไหม ถ้าเหมือนเดิมก็คือเกม <laughs> สร้างบ้านอัด สร้างบ้านอัดบ้านนะ เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดอีกทีนึงนะครับผม โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย บอทฉลาดขึ้นมากอะ patch ที่แล้วนี่คือสร้างบ้านอัดบ้านได้ patch นี้คือทำไม่ได้คุณผู้ชม แย่ละ แต่ผมจะทำไง ผม อย่างนี้ไง ผมจะบิน บินเข้าไปเลย ว้าว เฮ้ย บินเข้าไปไม่สำเร็จว่ะคุณผู้ชม มันเป็นไปได้ยังไงเฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะมันปรับใหม่ว่ะโคตรเอาเรื่องนะ มันเอาเต่ามากระแทกบ้านผมระเบิดเลยดอน เนี่ยเห็นปะคือมันปรับ เอ ไอ ฉลาดขึ้นมากเลยอะ patch ที่แล้วกับ patch นี้ก็คือต่างกันเลย patch ที่แล้วนี่คือยังสร้างบ้านอัดบ้านได้อยู่เลย patch นี้มันปรับมาใหม่นะ โอเค แต่ยังดีนะเรามีตัวที่มันดันบ้านเร็วนะคุณผู้ชม ก็ยังเป็นข้อได้เปรียบอยู่ก็คือตัวนี้มันยัง โอ พี อีกนานนะ ไอตัวชาลิชาฟัล ชาลิฟ่าเออชาลิฟ่าเนี่ยนะ ยังเป็นตัว โอ พี อีกนานเพราะว่า เป็นตัว rank rare ที่ผมคิดว่าจะโอเคนะ ส่วนนี้นะครับก็เป็นกิลผมนะครับเข้ามาได้นะอร่อยสุดละคนไทยนะ เข้ามาได้ ถอนหอยก่อนนะคุณผู้ชม เอาตัวใหม่ไป คือช่วงนี้มันก็แจกเยอะนะครับไม่ต้องเติมนะผมก็ไม่ได้เติมผมก็ดองเพชรไปแล้วคือ patch นี้มันไม่มีอะไรน่าสนใจนะคุณผู้ชมตัวละครนะมันไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ Extra Shop ทำไมให้เราดูล่ะ อาจจะมีตัวอะไร ตัวนี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครเริ่มเล่นแรกๆนะครับก็ควรจะปั้นนะครับดีอยู่นะครับ Special Auto นะครับมันจะเป็นการกัดแบบหมูแล้วอันนี้ก็ดีครับ ulti จะทำให้หลบนะคุณผู้ชมเนี่ยตัวนี้ก็ดี ตัว rare ไม่ใช่ว่าจะกากเสมอนะครับตัว rare ก็ดีนะ ตัวนี้ก็ดีนะครับผมทำช็อตได้นะ เป็น elite นะ อ่ากิจกรรมยังไม่มานะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอเค quest ผมหมดละเหลือแค่ guild raid หนึ่งครั้ง ส่วนตัวละครเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบจริงๆจังๆนะก็คือแบบ เนี่ยคุณผู้ชมก็คือจะมีน้องดากูนอยนะครับดากูนอยทำอะไรได้ก็คือ เอ่อ หลบ ถ้าไม่ตายบางท่าได้นะคุณผู้ชมแล้วก็มีพลัง critical นะครับผม ให้กับทีมนะฮะแล้วก็ตัวเองนะครับผม ติดคีย์บ่อยนั่นเองนี่นะดากูนอย เนี่ยเก็บปุ้มปุ้ม โอเคดีอยู่แล้วก็เนี่ยครับตัวใหม่ อะไรนะ โอโอ โอโออะ โอโออูวันนะอูอโลอาโอวันไม่รู้นะผมผู้ชมว่ามันอ่านยังไง อ่า ส่วนตัวแรบางตัวนะครับเราก็ต้องดูสถานะนะอ่าอย่างอันเนี้ยมันจะมีช็อตแล้วก็มีอันนี้หลบ อันนี้ต้านช็อตนะเห็นไหมผมผู้ชมก็จะบอกอันนี้ทำให้ศัตรูถอยไปข้างหลังนะครับอันนี้ศัตรูถอยไปข้างหลังต้านช็อตนี่นะครับตัวใหม่ก็คือ อ่ามีเนี่ย เพิ่มต้านทานให้กับ unit ฝั่งเราแล้วก็เพิ่มพลัง strength นิดหน่อยนะ ซึ่งชาลิฟ้านี่มีต้านช็อตก็ถือว่าดีมาก แล้วก็มีฮิวด้วย เป็นตัวที่ โอ พี อีกนาน อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ทีมผมนี่คือรหัสหลักก็คือมีตัวละครเท่านี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คาตาลีน่าเรายังไม่ได้เอามานี่เอามาขึ้นแล้วอะ เอคาตาลีน่าไปไหนวะ คาตาลีน่า เฮ้ยไม่แกคาตาลีน่าหายไปไหนอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมมันไม่มีคาตาลีน่าจริงๆเนี่ย เฮ้ อ๋อนี่นี่ผมหาไม่เจอผมลืมใส่ดาวให้น้องลืมอัพด้วย โอเคคาตาผมก็เลื่อนล้านหนึ่งนะคุณผู้ชม ค่อนข้างจะโหดเนี่ยเลื่อนล้านหนึ่ง อันติก็ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้านะแต่ต่อวินะคุณผู้ชม คือระยะก็ไกลด้วยอ่า ซึ่งถ้าเกิดรายละเอียดคุณผู้ชมอยากจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปดูที่ YouTube ช่องแบนแบนเดนได้นะคุณผู้ชม เขาเป็นชาวรัสเซียหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับต้องลองไปดูนะคุณผู้ชม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นคนประเทศอะไรนะแต่ว่า ไปดูได้ครับรายละเอียดมีบอกอยู่นะครับคุณผู้ชมส่วนพวกนี้เป็นร้านไอคอนนะคุณผู้ชม อยากจะซื้อไอคอนอะไรก็สามารถซื้อได้นะคุณผู้ชม แต่ว่าผมคงไม่ซื้อละ แล้วก็มีบ้านใหม่นะคุณผู้ชม นี่แต่จริงๆมันมานานแล้วผมว่า ไม่ใช่บ้านใหม่หรอกนานแล้ว แล้วก็มีเพลงนะครับแล้วก็มีปุ่ม Attack นะคุณผู้ชม เราสามารถเปลี่ยนปุ่ม Attack จากน้องอลิสได้นะแต่ผมว่าน้องอลิสมันน่ารักอยู่แล้วเว้ย แล้วแต่คนจะชอบครับผมนี่ครับ มีน้องแบริสด้วยเนี่ย มีน้องหมึกด้วย มีน้องเบบี้ด้วย ไวเบบี้ โอเคครับก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม แพทนี้ก็ เก็บเพชรเก็บเหรียญไว้ก่อนนะคุณผู้ชมมันคือมันยังไม่มีอะไรดีจริงๆนะครับตัวละครแจกฟรีอ่ะดีที่สุดแล้วครับ อ่ะ ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น ให้ดูอีกนะวันนี้ก็เล่นตัวหลักพอหอมปากหอมคอนะครับภารกิจก็หมดแล้วเหลือแค่ อ่า rank match นะครับแต่ก็ยังไม่เปิดนะ ก็ไม่มีอะไรทำแล้ว ตัวใหม่ก็ไม่ดี <laughs> อุตส่าห์สุ่มได้มาก็ได้ก็ดีใจแล้วเอ้ยได้ตัวใหม่เว้ยสุ่มทีเดียวอะไรเงี้ยแต่แบบมันยังไม่ดีพอนะครับมาแค่นี้ก่อนนะฮะ